ย่า แม่ขอภาพสวยๆหนูสักรูปไม่ได้เหรอลูกหืทำไมหนูต้องนอนท่านี้ให้แม่ประจำเลยพอแม่จับกล้องเนี่ย ฮะ ให้แม่สวยๆงามๆสักรูปไม่ได้เหรอลูกจ๋า ลูกสาวย่า ฮะขอภาพสวยๆแม่สักภาพสิหนูโอ้ยแม่เบื่อแล้วเนี่ยภาพเนี้ยแม่ไม่ชอบเลย เนี่ยเปลี่ยนหน่อยดูเออนอนหุบมั่งเนี่ยให้น้องดมหางเนี่ยน้องหมั่นไส้เนี่ย ฮะ <laughs> ฮะนอนดีๆหนูก็นอนได้เนี่ยฮะนอนดีๆหนูก็นอนได้ทำไมหนูต้องพอแม่จะถ่ายเนี่ยหนูเนี่ยนอนสวยๆสิ ทำท่าดีๆเนี่ยพอแม่ถ่ายหนูก็ทำอย่างเงี้ยปิ๋วช่วยแม่ด้วยมันไม่เคยช่วยแม่เลยเนี่ย ฮะปิ๋วช่วยแม่ด้วย ดูไอ้ย่ามันทำเนี่ยเนี่ยตบแม่งนี่ กินหางมันเลยดิ กินหางมันเลยดิมันดื้อจังเลยมันดื้อกับแม่จังเนี่ยพอเมื่อกี้แม่จะถ่ายมันก็ทำอีกท่าหนึ่งนี่มันก็ทำอีกท่าหนึ่ง เนี่ยฮะ เล่นหางมันเลยลูกเนี่ยเนี่ยหางมันฮะ ฮะ <laughs> หางยากหางยาก เอามันเลยลูกนี่หางมันเนี่ยเนี่ยฮะมันอยากดื้อนักในนอนท่าเนี้ยปิ๋วไม่เคยชอบเลยดูดิเนี่ย ฮะ นิสัย